TP Take Profit เท่าที่ใจถือไหว สวัสดีครับผมแซมโชติธนินท์นะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องของว่า TP นะครับเท่าที่ใจถือไหวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มสามารถเข้ากลุ่มได้ฟรีนะครับ ก็เป็นมีความรู้มีเทคนิคต่างๆนะครับ สามารถสอนได้ฟรีนะครับ ใครสนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือสแกน QR Code หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ TP เท่าไหร่นะครับ เป็นคำถามเนี่ยยอดฮิตที่คนชอบถามกันนะครับจบ TP เท่าไหร่ดีคะจบ TP เท่าไหร่ดีคะดีครับ เหล่านี้ครับผมต้องบอกอย่างนี้นะว่า TP นะครับไม่มีอยู่จริง TP บนโลกนี้ครับคือถ้าเราเซตไว้คือเราไปเชื่อเขาเนี่ยแล้วไม่ได้ตามนั้นความรู้สึกเราจะผิดหวังนะครับ หรือใกล้ๆจะถึงแล้วมันย่อเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกแย่ ฉะนั้นนะครับวันนี้ครับผมเคยเป็นสิ่งเหล่านั้นหมดแล้วว่าโอเค เราไปยึดติดกับคำว่า TP ต้องถึงตรงนี้ต้องถึงตรงนั้นนะครับ ต้องบอกนะครับว่าคนที่เทรดนะครับมีหลายเลเวลวันนี้ครับผมจะพูดถึงเลเวลแรกๆละกันที่เข้ามานะครับ แล้วก็พยายามถือนะครับ ต้องฝึกก่อนนะครับ ต้องฝึกก่อน เพราะผมสมัยก่อนนะครับ ผมก็ถามโค้ชถามคนที่มีความรู้เขาบอก TP 700 จุด 800 จุด เราก็ถือสุดท้ายมันไปไม่ถึงแล้วเราก็ย้อนกลับมากินหน้าทุนเราเรารู้สึกหน่อยนะครับ แต่ผมเนี่ยวันนี้ครับผมจะบอกว่า TP เท่าที่ใจถือได้ เท่าที่ใจถือไหว เพราะว่าอะไรครับมันคือการฝึกฝนนะครับสำหรับคนใหม่ ๆที่เข้ามานะครับ ไม่เคยฝึกฝนในการถือไม้ออเดอร์ฟ้าเนี่ย200 จุด 300 จุด คุณจะไม่เคยชินนะครับ พอมาเริ่มฟ้าเนี่ยตัวเลขในหัวนะครับ30 ดอลลาร์พันเหรียญละพันบาทละ60 ดอลลาร์2,000ละปิดไหมปิดไหมปิดไหมเหล่านี้จะเกิดขึ้นพอมันย่อเหมือนเงินเราหายไป เป็นความรู้สึกที่ผมเคยเป็นฉะนั้นนะครับ TP ในความรู้สึกของผมเนี่ยเท่าที่ใจถือไหว เพราะว่าคนมีหลากหลายเลเวลในการเทรดนะครับ เราใจแข็งขนาดไหน เราก็เล่นตามใจเรา ใจเราใหญ่ใจเราแข็ง เราก็จะได้กำไรที่เยอะ ถ้าใจเราไม่แข็งใจเราไม่แกร่ง เราก็รู้ตัวว่าโอเค ใจเราถือไม่ไหว ก็รับรายได้เท่าที่เราพอใจ นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ในความรู้สึกของผม ปิดก่อนได้ไม่ต้องรอให้โค้ชสั่งว่าปิด หรือใครสั่งว่าปิด เรารู้สึกเรา happy แล้วพันเนี้ยเราสามารถเอาไปกินข้าวพันเนี้ยเราสามารถเอาไปใช้ชีวิตพันเนี้ยเราสามารถเอาซื้อขนมให้ลูกซื้อของเล่นให้ลูก นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ TP ที่ไหน TP ที่ใจถือไหวนะครับ